ในโลกของเรามีสิ่งที่น่าอัศจรรย์มากมายหลายอย่าง ถ้าเอ่ยถึงสถานที่ที่แห้งแล้งบนโลกใบนี้ หลายๆคนคงนึกถึงทะเลทรายซาฮาราเป็นแห่งแรก แต่หารู้ไม่ว่าสถานที่ที่แห้งแล้งที่สุดในโลกนั้น ที่แท้จริงแล้วอยู่ที่ทวีปแอนตาร์กติกา บริเวณขั้วโลกใต้ เป็นที่ที่ไม่เคยมีฝนตกล่วงเลยมาแล้วเป็นเวลากว่า 2 ล้านปี วันนี้POCKAจะขออาสาพาทุกท่านไปพบกับสถานที่มหัศจรรย์ที่แห้งแล้งที่สุดในโลก หรือที่เราเรียกกันว่า Dry Valley และเช่นเคย หากท่านชอบคลิปนี้ และอยากให้POCKAทำคลิปเหล่านี้ต่อไป ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อท่านจะได้รับชมเนื้อหาเช่นนี้ตลอดไปนะครับ เรามาเริ่มทำความรู้จักทวีปแอนตาร์กติกา ที่ Dry Valley ตั้งอยู่กันก่อนนะครับ ทวีปแอนตาร์กติกาคือทวีปที่อยู่ทางทิศใต้สุดของโลก ในเขตขั้วโลกใต้ รายล้อมด้วยมหาสมุทร มีพื้นที่ใหญ่เป็นอันดับ 5 รองจากทวีปเอเชีย แอฟริกา อเมริกาเหนือ และอเมริกา ซึ่งร้อยละ 98% ของแอนตาร์กติกา ถูกปกคลุมด้วยผืนน้ำแข็งขนาดใหญ่ และยิ่งไปกว่านั้น น้ำแข็งในทวีปนี้ยังคิดเป็นสัดส่วนร้อยละ 90 ของน้ำแข็งทั้งหมดบนโลกอีกด้วย ทวีปแอนตาร์กติกาเป็นทวีปเดียวที่ไม่มีมนุษย์อยู่อาศัยแบบถาวร แต่มีสิ่งมีชีวิตบางชนิด ที่สามารถทนกับความหนาวเหน็บเช่นนี้ได้ เช่นนกเพนกวิน แมวน้ำ ปลาวาฬ และสาหร่าย โดยที่พื้นที่บางส่วนของแอนตาร์กติกาไม่มีหิมะปกคลุม ปราศจากน้ำแข็ง และไม่เคยมีฝนตกมาเป็นเวลากว่า 2 ล้านปีแล้ว เราเรียกที่แห่งนี้ว่าหุบเขาแห้ง หรือ Dry Valley ซึ่งเรียกได้ว่าแห้งแล้งกว่าทะเลทรายซาฮาราถึง 250% เลยทีเดียว โดย Dry Valley มีขนาดพื้นที่กว่า 4,800 ตารางกิโลเมตร ตั้งอยู่ในทวีปแอนตาร์กติกา พื้นที่แห่งนี้เป็นทะเลทรายที่แห้งแล้งเอามากๆ ไม่มีความชื้น และเป็นสถานที่แห่งเดียวที่ไม่มีหิมะ ไม่มีน้ำแข็งปกคลุม ชั้นของหินปกคลุมไปด้วยก้อนกรวด ที่เต็มไปด้วยออกไซด์ของเหล็ก ซึ่งก็คือสนิมนั่นเอง ทำให้น้ำตกที่เกิดขึ้นในบริเวณนี้นั้นมีสีเหมือนเลือด จนไม่มีสิ่งมีชีวิตใด อาศัยอยู่ในบริเวณนี้ทั้งสิ้น แต่ถึงอย่างนั้น ทัศนียภาพในสถานที่แห่งนี้ ก็เป็นสถานที่ที่น่าสนใจ เพราะมีความคล้ายหรือเสมือนว่าอยู่ดาวอังคารกันเลยทีเดียว ซึ่งเป็นสาเหตุให้นักวิทยาศาสตร์ ต่างพยายามศึกษาเปรียบเทียบบริเวณนี้ ว่าหากมีสิ่งมีชีวิตอยู่ ก็แสดงว่าดาวอังคารก็น่าจะมีสิ่งมีชีวิตอยู่ได้เช่นเดียวกัน ซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้ว สิ่งที่นักวิทยาศาสตร์ค้นเจอ ก็มีเพียงแบคทีเรียบางชนิดเท่านั้น ลักษณะพิเศษของหุบเขาแห้งของแอนตาร์กติกา เกิดขึ้นจากสายลมที่พัดลงเขา หรือ katabaticwind ปรากฏการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่ออากาศที่หนาวเหน็บและหนาแน่น ถูกพัดลงมาจากภูเขาด้วยอิทธิพลของแรงโน้มถ่วง ความเร็วลมดังกล่าว อาจรุนแรงได้ถึง 322 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่งผลให้ความชื้นทั้งหลาย ไม่ว่าจะอยู่ในรูปแบบของน้ำ น้ำแข็ง หิมะ จึงระเหยไปจนหมดสิ้น นอกจากแอนตาร์กติกาจะเป็นสถานที่ที่แห้งแล้งที่สุดในโลกแล้ว มันก็ยังเป็นสถานที่ที่มีน้ำมากที่สุดในโลก และมีลมกระโชกแรงมากที่สุดในโลกอีกด้วย โดยคุณจะพบน้ำจืด 70% ของโลกได้ที่นี่ ในรูปแบบของน้ำแข็งนั่นเอง และความเร็วลมที่นี่ก็รุนแรงที่สุดเท่าที่เคยมีการบันทึกมาบนโลกมาจนถึงทุกวันนี้